นึกถึงช่วงเวลาแห่งความวิตกที่ราคาอาหารพุ่งทะยานจนกระทบกระเป๋าคนอเมริกัน แทบไม่ไหวแล้วคิดดูสิว่ามันอาจส่งผลดีถึงประเทศไทยเราเลย นี่คือเรื่องราวที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศลดภาษีนำเข้าสินค้าอาหารมากกว่า สองร้อย รายการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้บริโภคชาวอเมริกันหลังจากราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างหนักแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในตลาดโลกเลยทีเดียว มาดูรายละเอียดกันดีกว่าในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรัมป์ได้ประกาศลดเพดานภาษีสำหรับสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศกว่า สองร้อย รายการ ซึ่งมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหล่านี้รวมถึงวัตถุดิบสำคัญสำคัญอย่างกาแฟเนื้อวัวกล้วยและน้ำส้มคั้นที่ราคาของมันพุ่งสูงขึ้นอย่างมากจนทำให้ผู้บริโภคสหรัฐรู้สึกถึงความเดือดดาลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นการพลิกกลับครั้งใหญ่ จากนโยบายเดิมของทรัมป์ที่เขาเคยยืนยันอย่างแข็งกร้าวว่าภาษีนำเข้าครอบคลุมที่เขากำหนดตั้งแต่กลางปีก่อนจะไม่ช่วยกระตุ้นเงินเฟ้อให้เพิ่มมขึ้นเลย อาจมีบางกรณีที่มันทำให้ราคาสูงขึ้นจริงๆทรัมป์กล่าวไว้ตอนถูกสัมภาษณ์บนเครื่องบิน Air Force One ในช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เขายังคงยืนกรานว่าดูภาพรวมแล้วสหรัฐไม่ได้เผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงมากนักเหมือนกับว่าเขาเชื่อมั่นในนโยบายของตัวเองอย่างสุดขีดแต่ที่น่าสนใจคือนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้หลายคนสงสัยว่าภาษีเหล่านี้มีผลจริงๆต่อเศรษฐกิจหรือเปล่า ในขณะเดียวกันพรรคเดโมแครตก็คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งระดับรัฐและเมืองใหญ่หลายแห่งเช่นในรัฐเวอร์จิเนียนิวเจอร์ซีย์และนครนิวยอร์กที่ประชาชนแสดงความกังวลต่อความสามารถในการใช้จ่ายรวมถึงราคาบ้านที่สูงขึ้นอย่างน่าตกใจนี่สะท้อนให้เห็นว่าค่าครองชีพเป็นปัญหาใหญ่ที่คนอเมริกันกำลังเผชิญหนัก นอกจากนั้นทรัมป์ยังเปิดเผยกับสื่อมวลชนบนเครื่องบิน Air Force One ว่าเขาวางแผนจะนำรายได้จากภาษีนำเข้าที่เก็บได้มาจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับชาวอเมริกันที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางคนละ สองพัน ดอลลาร์ในช่วงใดช่วงหนึ่งของปีหน้าภาษีนำเข้าจะเปิดทางให้เราแบ่งปันผลถ้าเราต้องการและตอนนี้เรากำลังจะดำเนินการจ่ายเงินเหล่านี้รวมถึงลดหนี้ด้วยเขากล่าวไว้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพดูว่าการจ่ายเงินนี้ เหมือนกับการแบ่งปันผลกำไรจากภาษีที่เก็บได้ไปช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้ไม่สูงนัก เพื่อบรรเทาความยากลำบาก จากราคาที่พุ่งขึ้นนั่นเอง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลทรัมป์ได้ประกาศกรอบข้อตกลงการค้าใหม่หลายฉบับถ้าข้อตกลงเหล่านี้เดินหน้าเสร็จสิ้นมันจะนำไปสู่การยกเลิกภาษีนำเข้าอาหารและสินค้าบางรายการจากประเทศอย่างอาร์เจนตินา เอกวาดอร์ กัวเตมาลา และเอลซัลวาดอร์ และยังมีแผนจะทำข้อตกลงเพิ่มเติมอีกก่อนสิ้นปีเพื่อเปิดโอกาสทางการค้าให้มากยิ่งขึ้น สินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษีในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคสหรัฐซื้อใช้ประจำเพื่อเลี้ยงครอบครัวเช่น ส้มอาไซเบอรี่เครื่องเทศโกโก้สารเคมีสำหรับทำอาหารปุ๋ยและแม้กระทั่งขนมปังที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาราคาของสินค้าเหล่านี้พุ่งขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ทำให้ชีวิตประจำวันของครอบครัวอเมริกันยากขึ้นไม่น่าแปลกใจที่คนทั่วไปจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ในตู้เย็นหรือบนโต๊ะอาหารเลยทีเดียว ทำเนียบขาวอธิบายในเอกสารข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำสั่งนี้ว่ามันเกิดขึ้นหลังจากความก้าวหน้าในการเจรจาที่ทำให้ความสัมพันธ์ทางการค้าเป็นธรรมมากขึ้น ทรัมป์ตัดสินใจยกเว้นภาษีสำหรับสินค้าบางรายการเพราะพวกมันไม่ได้ถูกปลูกหรือแปรรูปในสหรัฐและเกิดจากกรอบข้อตกลงการค้า เก้า ฉบับข้อตกลงทวิภาคีขั้นสุดท้าย สอง ฉบับและข้อตกลงการลงทุนอีก สอง ฉบับเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองคิดดูว่าเหมือนกับการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างประเทศเพื่อให้การค้ามีความยุติธรรมและลดต้นทุนสำหรับทุกฝ่าย จากข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคล่าสุดของเดือนกันยายนราคาเนื้อบดเพิ่มขึ้นเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเนื้อสเต็กเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งเป็นการปรับขึ้นสูงสุดในรอบกว่า สาม ปีย้อนกลับไปในยุคเงินเฟ้อสูงสุดสมัยอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนแม้ว่าสหรัฐจะเป็นผู้ผลิตเนื้อวัวรายใหญ่แต่ปัญหาขาดแคลนวัวที่ต่อเนื่องหลายปีทำให้ราคายังคงสูงไม่หยุดราคากล้วยเพิ่มขึ้นราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มะเขือเทศเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และรวมแล้วต้นทุนการบริโภคอาหารของครอบครัวในสหรัฐเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการขาดดุลในตลาด โลกส่งผลถึงจานอาหารของเราได้อย่างไร การยกเว้นภาษีนี้ได้รับเสียงปรบมือจากกลุ่มอุตสาหกรรมหลายแห่ง แต่ก็มีบางกลุ่มที่แสดงความผิดหวังเพราะสินค้าของพวกเขาไม่ได้รับการยกเว้นนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองว่าไม่ยุติธรรมแต่เดี๋ยวก่อน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปทรัมป์ได้เขย่าตลาดโลกด้วยการเก็บภาษีนำเข้าพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกประเทศ และเพิ่มภาษีพิเศษตามประเทศต่างๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเขามักเน้นถึงค่าครองชีพและโทษนโยบายของไบเดนว่าเป็นต้นเหตุของราคาสูงขึ้น อย่างไรก็ตามนักเศรษฐศาสตร์หลายคนชี้ว่าภาษีนำเข้าสินค้าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาอาหารสูงขึ้น เพราะบริษัทต่างๆจะส่งผ่านต้นทุนเพิ่มเติมไปยังผู้บริโภคโดยตรงรองผู้แทนสภาคองเกรสจากพรรคเดโมแครตชื่อริชาร์ดนีลกล่าวว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังดับไฟที่ตัวเองจุดแล้วอ้างเป็นผลงานของตัวเองรัฐบาลทรัมป์ยอมรับในที่สุดว่าสงครามการค้าของพวกเขาทำให้ค่าครองชีพพุ่งสูงและตั้งแต่มีภาษีนำเข้าเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ภาคการผลิตหดตัวไม่หยุดนี่อาจเป็นมุมมองที่ถกเถียงกันได้มากคุณคิดว่าภาษีเหล่านี้เองเป็นตัวการสำคัญของเงินเฟ้อจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นเพียงส่วนเล็กๆของปัญหาใหญ่ที่มารอยเตอร์แล้วคุณล่ะคุณเห็นด้วยกับการลดภาษีนี้หรือไม่มันจะช่วยประเทศไทยในแง่การส่งออกอาหารจริงๆหรือหรือคิดว่ามันอาจส่งผลเสียต่อตลาดโลกมากกว่าดีแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างได้เลยเราชักชวนให้มาถกเถียงกัน